สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสายด่วนสุขภาพค่ะ
สายด่วนสุขภาพครับ
กับดิฉันภัทรวดีสันไทยพรค่ะ
ครับกระผมเต้ยวระสารธรรมนะครับ
ข่าวนี้ค่ะก็จะเจอกับเราสองคนนะคะก็จะมาพูดคุยค่ะ
แน่นอนครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เตรียมมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพนะคะ
อืม
รวมถึงอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยค่ะ
ครับ ถูกต้องครับเขาบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเองนะครับวันนี้
ใช่แล้ว
ดูอยู่ว่าวันนี้คุณออนจะเอาเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากกัน
นี่เลยค่ะวันนี้นะคะก็ขอเอาใจสำหรับเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่เฉพาะสาวๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทรนด์การดูแลสุขภาพนะเต้ยก็หนุ่มๆนะคะหรือว่าวัยรุ่นทุกคนเนี่ยก็สนใจแล้วก็ใส่ใจการดูแลสุขภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม อืม อืม
แล้ววันนี้นะคะอีกหนึ่งเทรนด์เลยนะนอกจากการจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรง
ครับ
การไม่อ้วนนะคะการที่มีผิวพรรณที่สดใสแล้วก็ผิวขาวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยนะคะ
อืม อืม
ที่ตอนนี้เนี่ยใครหลายๆคนกำลังให้ความสนใจ
เฮ้ยแน่นอนผมก็เคยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากหน้าขาวใสอมชมพูบ้างอะไรอย่างนี้
อืม
มีเคล็ดลับอะไร
คือคุณยังขาวไม่พอเหรอคะเต้ย
อยากอมชมพูไง
อ๋อ อยากอมชมพู
อย่าไม่ขาวซีดไงขาวอมชมพูนี่คุณออน
ถูก
มีอะไรมาเคล็ดลับหรือเปล่า
วันนี้ค่ะก็จะมีเป็นอีกหนึ่งความสนใจนะคะสำหรับใครที่อยากจะขาวค่ะ
ครับ
แต่ว่า
อืม
จะไม่แนะนำวิธีที่ผิดนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยวัยรุ่นเนี่ยจะสนใจนะไปฉีดสารกลูตาไทโอน
อ่ะ <laughs> เขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าวัยรุ่นค่อนข้างใจร้อนไง คือฉีดมันเข้าเส้นจริงขาวจริง
ถูก แต่มันก็อยู่กับเราได้ไม่นานนะคะ แล้วก็ผลข้างเคียงเนี่ยที่เคยได้ยินมานะ
ใช่
ก็อย่างบางคนเนี่ยถ้าแพ้สารตัวนี้เนี่ย
อืม
ก็จะมีอันตรายถึงชีวิตเลยนะ เพราะว่าการฉีดเข้าไปในร่างกายนะคะ
อ่า
คือมันเข้าไปโดยตรง เพราะว่าเข้าเส้นเลือดเราเลยไง
อืม
ก็จะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะก็เลยนำประโยชน์ดีๆนะคะ
อืม
จากสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปค่ะ แล้วก็มีประโยชน์เนี่ยช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยขาวขึ้นนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปต่างๆนานาเนี่ยมันมีสารกลูตาไทโอนนะคะที่จะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยสวยอย่างเป็นธรรมชาติได้นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกว่าแหล่งกลูตาไทโอนนะคะที่มีอยู่ในสารสกัดจากธรรมชาตินะคะก็มีอย่างมากมายเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะหากเป็นเปลือกสนนะคะสีส้มอ่อนเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการมีสาร
อื้อหือ
antioxidant นะคะที่ทำให้ผิวเนี่ยขาวขึ้นค่ะ
อืม
เนื่องจากพืชตระกูลเปลือกสนนี่ค่ะก็จะมีคุณสมบัติที่ช่วยเปิดเส้นเลือดหัวใจค่ะช่วยทำลาย
อืม
พลักหรือว่าคราบไขมันที่เกาะในเส้นเลือดนะคะทำให้เส้นเลือดเนี่ยไม่ยืดหยุ่นค่ะ เกิดภาวะการอุดตันเส้นเลือดตีบลงทำให้ส่งผลให้เส้นเลือดเนี่ยผ่านไปสู่หัวใจได้น้อยลง แต่ไอ้ส่วนนี้เนี่ยคือเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะโอ้จะไปหาทานที่ไหน
ผมว่าฉีดง่ายกว่าไหม
คือจะบอกว่ามันมีเป็นตัวแบบว่าเขาสกัดมา
<laughs> เออ อ๋อ เราก็ว่าเฮ้ย
บอกว่า สามารถรับประทานได้อย่างง่ายดาย
แล้วเราจะไปหามันยังไงเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ย
ไม่ยากขนาดนั้นไม่งั้นก็คงจะไม่เอามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับฟังนะแต่ว่ามันก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะเพราะว่า
โอเค อ่ะโอเคครับ
สารกลูตาไทโอนนะคะในธรรมชาติเนี่ยก็มีที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเรานะคะอย่างเช่นในข้าวซ้อมมือของไทยเนี่ยก็มีสารตัวนี้นะ
อืม ข้าวซ้อมมือครับ
คืออย่างบางทีเนี่ยเราอาจจะเลือกทาน ปกติเราทานแบบข้าวหอมข้าวสวยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจจะเลือกแบบว่าผสมกับข้าวซ้อมมือก็ได้
ข้าวซ้อมมือนี่คือเป็นที่มันแดงๆยังไม่ขัดสีถูกปะ
มันจะเป็นอันนั้นมันจะเรียกหลากหลายข้าวมากเลยเต้ย
ใช่ไหม ข้าวซ้อมมือ
อ่ะคุณผู้ชมน่าจะทราบกันดีนะเราอย่าพาคุณผู้ชมงงนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสับสนใช่อย่างอาจจะยกตัวอย่างว่ากินข้าวซ้อมมือ
อ่าต่อต่อ ต่อต่อ ปึ๊บ อืม อืม
อย่างแบบว่า3 มื้อต่อวันอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะได้สารกลูตาไทโอนเนี่ยจากธรรมชาตินะคะที่
ครับ อืม
สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ทันทีเลยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังพบในผักแล้วก็ผลไม้อีกด้วยค่ะ
ครับ ครับ
<coughs> ขอโทษค่ะ อย่างเช่นนี่เลยหลายคนชอบแตงโม
อ่าอะไร ฝรั่ง โอ้โหแตงโมเหรอ อ่าว่ามาแตงโมทำไมครับมีอะไรครับ <laughs> ไม่เพราะว่ามันมีสีแดงหรือเปล่ามันเลยว่าเอ้ยดูแบบว่ามี
แตงโม
ทำให้ผิวพรรณสดใสอะไรประมาณนี้เออ
อาจจะมีส่วนแต่ว่าคือเหมือนกับว่าในผลไม้เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีก็จะมีประโยชน์ต่างๆมากมายนะคะแต่ที่เขาบอกว่าในผลไม้จำพวกเหล่านี้เนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
มีสารกลูตาไทโอนนะคะก็แตงโมที่ยกตัวอย่างไปสตรอเบอรี่หลายๆคนชอบนะก็แบบว่าอร่อยนะคะรสชาติก็จะบอกว่าเปรี้ยวๆหวานๆนะคะแล้วก็
กู อ่า ครับ อืม
องุ่นผลอะโวคาโดนะคะแล้วก็สำหรับเนื้อสัตว์ค่ะนี่เลยค่ะเป
มีด้วยเหรอ อืม็
นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับคนที่รักสุขภาพ
อย่าเพิ่งนะ ถ้าเอากินเพื่อผิวขาวเนื้อสัตว์เหรอ ไก่ไหม
ไม่ถูก
ปลา
ถูกต้องนี่เลยค่ะก็เหมือนกับว่า
อ๋อ มีกุตาด้วยเหรอเออ
ปลาเนี่ยเป็นแบบเป็นสัตว์ที่เราทานเพื่อสุขภาพเลยนะเพราะว่าคนที่จะลดความอ้วนเนี่ยก็สามารถทานปลาได้เพราะว่าไม่อ้วน
จริงๆนะ อืม
แถมยังมีโปรตีน
สมองดีด้วย
มีโอเมก้า3อีกโอ้โหคือประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ในเนื้อแดงค่ะอย่างเช่นเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวอันนี้ก็มีนะแต่ว่าก็คงจะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหคุณทานเข้าไปเพื่อที่จะให้ผิวขาวนะคือมันก็มีส่วนบ้างที่จะช่วยอะไรแบบนี้ค่ะ
เออเฮ้ยเจ๋งนะ ครับ เออ ครับ อืม
อ่ะและอย่างที่สำคัญนะคะนอกจากที่เรากล่าวไปแล้วนะคะก็ยังมีผลไม้นะที่ในบ้านเราเนี่ยมีนะคะแล้วสาวๆเนี่ยสามารถที่จะหารับประทานได้อย่างง่ายดายนะคะอย่างแรกเลยนี่เลยค่ะส้ม
อืม ง่วยสมมติว่า
คุณเต้ยชอบทานส้มไหม
กินได้แต่ไม่ชอบสักเท่าไหร่ขี้เกียจแกะมันมีใยด้วยผมไม่ชอบใย
อืม คุณกินส้มคั้นเลยดีกว่า
เออชอบแบบนั้นไงเออ
ใช่ไหม อ่ะก็อย่างในส้มนะเขาบอกว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสแล้วก็อ่อนกว่าวัยค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่ง สาวๆหลายๆคนนะคะก็ถ้าชอบรับประทานเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยเพราะสิ่งที่สำคัญเลยนะที่ช่วยในการขับถ่ายก็คือไอ้เส้นใยมันนั่นแหละที่
อืม ครับ กากใย
ถูกที่คุณไม่ชอบรับประทานนั่นแหละ
เออมันรู้สึกมันแบบว่า
มันช่วยแบบว่าช่วยทำให้แบบว่า
มันขัดขวางอ่ะ เอ
ในร่างกายมีกากใยเวลา
อย่อย
ขับถ่ายออกมาแบบนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ขับถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นและส้มเนี่ยนอกจากรับประทานแล้วนะสาวๆบางคนเนี่ยนำน้ำส้มมาพอกหน้าได้ด้วย
ครับ อืม เอ้ยพูดไปเล่นไป
จริงๆเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะว่าในน้ำส้มเนี่ยก็จะมีวิตามินซ
จริงปะเนี่ย อืม เอี อใช่ใช่ใช่
นะก็จะสามารถทำให้ผิวพรรณเนี่ยขาวขึ้นแล้วก็ใสขึ้นได้นะคะก็อย่างเหมือนที่เขาบอกเลยค่ะว่ารับประทานเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณทำให้ใบหน้าอ่อนเยาว์นะคะการนำมาทาบนใบหน้าก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งด้วยค่ะ
ตรงๆเลย ครับ อืม ครับ
อ่ะนี่เลยอีกหนึ่งอย่างนะคะมะนาว
อืม
นะคะอุดมไปด้วยวิตามินซีค่ะมีประโยชน์นะคะต่อผิวแล้วก็ยังช่วยทำความสะอาดตับนะคะซึ่งทำหน้าที่
ครับ
จำกัดของเสียออกจากร่างกายได้อีกด้วยค่ะก็อย่างมะนาวนะก็ใครก็ทราบกันดีว่ามีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหม
คือหลายๆคนบอกว่ามันจะดูเป็นกรดหรือเปล่าว่ากัดก่อนสิ่งที่เราไม่ต้องการหรือเปล่าหรือว่าไง
ก็อาจจะใช่นะเพราะว่ามันเหมือนกับช่วยไปจำกัดของเสียในร่างกายได้แต่อย่างบางทีเนี่ยก็จะมีหลายคนที่บอกว่าถ้าเจ็บคอเสียงแหบ
อาจจะมีส่วนดีมั่ง อืม ถูกต้องมะนาว
ต้องจิบมะนาวอะไรอย่างนี้จะช่วยได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะแล้วก็มะนาวก็ยังเป็นอีกหนึ่งพืชผักแล้วก็ผลไม้นะเพราะว่ามะนาวก็สามารถปรุงอาหารได้ด้วยแล้วบางคนก็นำมาแบบเป็นน้ำปั่นเป็นน้ำมะนาวได้นะคะ
ใช่ครับ อืม ก็ดีนะเจ๋งดีครับ
มาอีกหนึ่งอย่างค่ะอันนี้ค่ะแครอทค่ะสาวๆจะต้องรับประทานเป็นประจำเลยนะเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งผักเขาเรียกว่าอะไรเป็นผักที่มีสารประโยชน์มีอะไรนะมีประโยชน์แล้วก็มีสารอาหารมากๆเลย
ที่สำคัญอะ แก้มแดง คือแบบว่าเออกินแล้วบอกว่าเลือดฝาดอะไรอย่างนี้เออน่ารักน่ารัก
ถูก ถูก มีความรู้เหมือนกันนะเนี่ยนะเขาบอกว่าให้คุณค่าค่ะโดยมีสารเบต้าแคโรทีนนะคะซึ่งจะเปลี่ยนวิตามิน
อ่ะแน่นอน <laughs> ครับ อืม
A นะคะ ที่เป็นอาหารที่จำเป็นต่อผิวเนี่ยเหมือนกับว่าเราทานเข้าไปเนี่ยมันเป็นสารโดยตรงที่เข้าไปช่วยบำรุงผิวอย่างแบบมีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยเพราะนอกจากที่จะนำมาปรุงอาหารรับประทานนะแครอทนี่ก็เหมือนกันนะนำมาปั่นแล้วก็พอกหน้าได้เหมือนกัน
มากอืม ได้อีกแล้วเหรอ
จริงคือคุณผู้ชมค่ะ
เออ
พืชผักผลไม้ไทยนะคือสามารถนำไปมาเป็นแบบว่าการบำรุงผิวหรือว่าเสริมความงามได้แทบเกือบทุกชนิดเลยนะแต่ว่าก็ต้องดูดีๆด้วยว่าอันไหนได้บ้างไม่ใช่เอาพริกมาทาหน้านะ
ครับ ใช่ไหม เออ คือไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะทำได้คือมันก็ต้องพอเหมาะพอควรอืม
ไม่ใช่คือบางอย่าง ใช่ค่ะอ่ะนี่เลยค่ะ
ครับ
ผลไม้ชิ้นต่อไปนะกีวี
โอ้โห
หลายๆคนอาจจะชอบทานนะคะประกอบด้วยวิตามินซีค่ะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการสร้างคอลลาเจนนี่เลย
อืม อ๋อเพื่อใบหน้าสดใสนั่นเอง
ถูกหน้าแบบเด้งตึงนะคะอ่อนเยาว์นะคะ
เออ เด้งไหมเด้งไหม
ลองไหมล่ะ
เออ
<laughs> นี่นะก็เหมือนกับว่าในกีวีนะคะก็มีวิตามินซีค่ะทำให้
<laughs> ครับ
ผิวเนี่ย เรามีการสร้างคอลลาเจนได้มากยิ่งขึ้นนะคะก็ใครที่ชอบทานกีวีนะคะก็น่าจะบอกว่ามีผิวพรรณที่ดีนะคะก็เป็น
อืม ครับ
อีกหนึ่งผลไม้ที่เราแนะนำเลยค่ะ มาถึงผลไม้ชนิดต่อไปนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วค่ะอะโวคาโดค่ะ
อืม ครับ
อะโวคาโดนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินอ e ค่ะ ที่ช่วยบำรุงผิวนะคะ แล้วก็การกินอะโวคาโดค่ะวันละผลเนี่ยก็จะให้วิตามินอ e นะคะ เพียงพอกับความต้องการของร่างกายในแต่ละวันได้เลยทีเดียวค่ะ
อะโวคาโด
อะโวคาโดคือจริงๆนะ
แค่ชื่อก็ยากแล้ว
ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่เคยรับประทานนะแต่ว่าเราจะเห็นแค่ตามโฆษณาว่ามันมีส่วนผสมในแชมพู
ใช่ อยากรู้ว่าอะโวคาโดนี่คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
ด้วย เหมือนเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
ของไทยอะมันมีไหมมันมีชื่อไทยไหมไม่มีเหรอ
ไม่น่า มีชื่อไทยคืออะโวคาโดเลยคือมันจะเป็นผลไม้จากต่างชาตินะคะแล้วเขาก็สามารถนำมาทำแบบว่าที่เห็นเลยนะก็คือเป็นผลไม้ที่รับประทานได้บำรุงผิวนะคะแล้วก็เหมือนก็เป็นสารบางตัวที่เขาจะใส่บำรุงไปในครีมบำรุงผิวต่างๆรวมถึงแชมพูอะไรอย่างนี้ด้วย
คืออะโวคาโดเลยใช่ไหม อ๋อ อืม อะโวคาโดเพื่อความนุ่มหรือเปล่า
หรือว่าอะไรแบบนั้นนะน่าจะช่วยได้ค่ะอ่ะมาถึงอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับผิวสวยนะคะอันนี้เชื่อได้ว่าสาวๆหลายคนทานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะสำหรับโยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตนะคะช่วยในการขับถ่ายค่ะทำให้ผิวพรรณสดใสและก็ไม่หมองคล้ำ
เออ อ่ะ ครับ อืม โยเกิร์ตกินแล้วดีอย่างที่บอก
กินแล้วดีมีประโยชน์
ดี ถูกต้องเอ๊ะคุณคุณ
โฆษณาคุ้นๆนะ
คุณคุณเหมือนกัน
ก็อย่างที่เราทราบมันดีค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันก็เป็นเหมือนการหมักใช่ไหมจุลินทรีย์ค่ะแล้วก็ในการรับประทานเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องผิวพรรณอย่างที่บอกนะคะช่วยในระบบขับถ่ายค่ะและที่สำคัญนะก็เดี๋ยวนี้เนี่ย
ใช่ครับ อืม ครับ
แล้วแต่ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาจะมีโยเกิร์ตออกมาหลากหลายชนิดมากก็จะมีโยเกิร์ตที่เป็นโยเกิร์ตธรรมชาติ
อืม สังเกตโยเกิร์ต low fat
ถูกต้องคือ
ใช่ไหมแพงด้วยนะเดี๋ยวนี้เออเคยเห็นอยู่
แบบว่าทานแล้วไม่อ้วนและอย่างที่ยกตัวอย่างนะว่าโยเกิร์ตคุณผู้ชมถ้าแบบไปเดินห้างสรรพสินค้าหรือแบบเข้าเซเว่นอะไรนะ
ครับ อืม ครับ
มันจะมีโยเกิร์ตที่เขาจะเขียนว่าโยเกิร์ตธรรมชาติเนี่ยคือโยเกิร์ตตัวนี้สามารถนำมาทาได้ทาหน้าได้ด้วย
ทาหน้าได้ก็คือว่าก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อความชุ่มชื่นของใบหน้า
ใช่เหมือนแบบพอกหน้าอะไรเงี้ยคือสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยล้าหรือแบบผิวไม่ค่อยสดใสอะไรเงี้ยก็ทาได้
ลองดู
แล้วก็ประหยัดด้วยนะเพราะว่าไม่แพงไม่ต้องไปเสียเงินนะคะซื้อครีมกระปุกแพงๆนะหรือว่าครีมพอกหน้าอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ เอาลองก่อนแล้วกันถ้า
ลองดู
ดีหรือไม่ดีก็ว่ากันแล้วกัน
เฮ้ยแต่จริงๆคือ
<laughs> คือนี่
มันเป็นสารสกัดธรรมชาติไงเคยทำแล้ว
ลองยังเนี่ย เป็นไง
ดี คุณจะขำทำไมล่ะ
<laughs> เออ
ดีจริงๆคุณผู้ชมมันเป็นสารสกัดธรรมชาติไม่แพ้อย่างแน่นอนนะ
นี่
อ่ะนี่เลยค่ะมาถึงข้อต่อไปนะคะเมล็ดถั่วต่างๆค่ะก็อย่างที่ทราบมาดีนะคะว่าในถั่วหรือว่าพืชตระกูลถั่วเนี่ยเราก็จะมี
ครับ ครับ
สารโปรตีนอยู่แล้วนะคะก็จะอุดมไปด้วยโปรตีนค่ะแล้วก็สารอาหารจำเป็นนะคะสำหรับผิวสวยค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่านอกจากสาวๆหลายคนเนี่ยจะเลือกวิธีการรับประทานถั่วที่แบบว่าไม่ใช่แบบถั่วทอดหรืออะไรนะคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาคัดสรรมาแบบว่าโดยปราศจากน้ำมันอ่ะคือสามารถทานเพื่อลดความอ้วนได้และการรับประทานถั่วนี้นะคะก็ยังได้ผลพลอยได้เพื่อทำให้ผิวสวยได้อีกด้วย
อ่าอ่า เขาว่ามีให้เลือกเรื่องที่และที่สำคัญครับราคาค่อนข้างถูกมากถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียว
อืม ใช่ อืม
เราไปกินกันได้อืม
ใช่ค่ะก็เลือกตามความชอบเลยนะคะ
ครับ
มาถึง สิ่งที่ใกล้ๆกันนะถั่วไปแล้วนะก็มาถึงงาค่ะอันนี้หลายคนอาจจะชอบรับประทานแล้วก็ไม่ชอบรับประทานนะ
ครับ อืม เฮ้ย
ส่วนตัวไม่ค่อยชอบรับประทานเท่าไหร่รู้สึกว่ามันจะแบบว่ารสชาติแปลก
ไม่มันใหญ่ไปเปล่างา นั่นมันงาช้าง พูดเล่น
ตลกไหมอ่ะ
<laughs> อ่ะงานต่องานต่อ
อ่ะ อุดมไปด้วยวิตามิน B นะคะสังกะสีค่ะแล้วก็โพแทสเซียมนะคะ
ครับ
ช่วยเสริมสร้างเซลล์นะคะเพื่อทำให้ ผิว เซลล์ผิวเนี่ยผลิตผิวใหม่ออกมานะคะทำให้ผิวสดใสแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยได้อีกด้วยค่ะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะก็น่าจะได้ประโยชน์จากการรับประทานงานะคะแล้วก็มาถึงผักอีกหนึ่งชนิดค่ะนั่นคือ
คือ
ผักโขมค่ะอันนี้นะคะอุดมไปด้วยธาตุเหล็กค่ะช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่ง
อืม ครับ อืม
อมชมพูแล้วก็ดูมีสุขภาพดีอีกด้วยค่ะก็จะมีแบบว่านำมาแบบผลิตในหลากหลายรูปแบบนะอย่างบางคนจะชอบทานเป็นแบบเหมือนเป็นอะไรแบบ
เออเจ๋งนะ ผักขมอบชีสอ่า
ชู โอ้โหพูดแล้วหิวเลยนะแต่ว่าต้องอ้วนนิดนึงนะมีชีส
เออป๊อปอายไง อันนี้เออ มันมีผักขมอีกประเภทหนึ่งเขาบอกเป็นผักขมแบบว่าที่ไม่อบชีสก็มีนะแบบขายเป็นกระป๋องกระป๋องนี้ก็ลองไปซื้อหากันดูกันว่าชอบแบบไหนแล้วก็เลือกไปละกันนะครับ
ใช่ ค่ะก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะอันนี้เลยค่ะก็ปิดท้ายด้วยปลาที่อุดมไปด้วยไขมันนะคะอย่างเช่นปลาแซลมอนค่ะน้ำมันปลานะคะก็ช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยเต่งตึงนะคะแล้วก็ไม่เหี่ยวย่นอีกด้วยค่ะก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่ชอบทานปลาอยู่แล้วนะก็ทานไปเถอะไม่อ้วนด้วยนะคะทำให้ผิวพรรณเนี่ยเต่งตึงแล้วก็บอกว่าผิวพรรณสดใสอีกด้วยค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นพืชผักผลไม้แล้วก็อาหารต่างๆนะคะที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะทานไปแล้วเนี่ยบำรุงผิวตัวเองนะให้มีผิวขาวสดใสแถมยังมีสุขภาพผิวดีอีกด้วยค่ะก็บางอย่างหาง่ายก็หารับประทานกันเอาแล้วกันนะ
ครับ อืม อืม ดีนะ ครับ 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 แต่พูดถึงว่าที่พูดมาถูกผมว่ามันก็โอเคนะดูว่าดูหาง่ายมากกว่า
ใช่ไม่ใช่แพงจนเกินไปด้วย
ไม่ใช่แบบว่าเป็นโอ้โหเป็นครีมแบบว่าต้องไปฉีดกูต้ากันลองไปหาดูของรอบๆตัวเราเนี่ยทั้งเนื้อสัตว์ทั้งถั่วทั้งผักผลไม้ลองไปดูแล้วกันว่า
อืม ใช่ ค่ะ
ชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะจะได้มีผิวสวยสดใสกันทุกคนนะคะแต่สำหรับในช่วงนี้ค่ะก็ให้คุณผู้ชมนะคะไปพักกันก่อนค่ะ
อืม ถูกต้องครับ ครับ
ช่วงหน้านะคะเราก็ยังมีสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
ค่ะกลับมาช่วงที่2นะคะของรายการสายด่วนสุขภาพค่ะในช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกกันไว้ค่ะว่าเรายังมีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมาฝากกันต่อค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโรคร้ายนะคะที่น่าจะถือได้ว่าเป็นภัยใกล้ตัวสำหรับใครหลายคนเลยค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ อืม ครับ กรณีเราก็พูดถึงเส้นเลือดในสมองแตกนั่นเองนะครับก็หลังจากเมื่อวันที่
ค่ะ
9 กันยาที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าอรัญญานามวงศ์นั่นเองครับเป็นนางเอกชื่อดังในอดีตครับถูกส่งตัวเข้าห้อง
ค่ะ ใช่แล้ว
ICU ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั่นเองนะครับโดยมีอาการเนื่องจากมือและขาข้างซ้ายเนี่ยมีอาการอ่อนเพลีย
อืม
แรงเฉียบพลัน
อืม
นี่และที่สำคัญมีปากเบี้ยวผิดรูปด้วยเช่นกันนะครับซึ่งหลังจากที่ส่งเข้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ยตรวจก็พบว่ามีเลือดออกในสมองซีกขวานะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง2เซนติเมตรนั่นเองนะครับจึงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์
ค่ะ
48 ชั่วโมง
อืม
หลังจากนั้นคุณแพทย์คุณหมอเนี่ยได้ตรวจอาการแล้วเขาบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นทุกอย่างดีหมดแล้วนะครับคือเหมือนว่าแต่ต้องอยู่ในห้อง ICU สักพักหนึ่งก่อนนะเพื่อรอดูอาการอีกสักระยะหนึ่งว่าอาการเนี่ยจะเหมือนกับว่า จะลุกลาม
อืม
ไปอีกหรือเปล่านั่นเองนะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่อาการเส้นเลือดในสมองแตกนะครับจะเกิดจากความดันโลหิตสูงนะครับถ้า
อืม
ส่วนมากเนี่ยคนที่ไม่รู้ว่า ความดันตัวเองเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าใครที่เช็คเนี่ยเช็คร่างกายอยู่บ่อยๆจะรู้ว่าความดันของตัวเองเนี่ยเท่าไหร่
อยู่ในระดับปกติหรือเปล่า
ใช่เอางั้นปกติคุณไปหาหมอไม่สบายเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็เช็คความดันให้คุณแล้วว่าเอ้ยความดันคุณขนาดนี้นะประมาณนี้นะเขาบอกปกติร่างกายคนเราเนี่ยจะอยู่ที่120 หรือ130แต่เวลาเครียดเนี่ยมันก็จะขึ้นมากและที่สำคัญเวลาเครียดเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยเครียด
ใช่ อืม
ว่าความดันมันขึ้นขึ้นลงลงนะบางทีอารมณ์เราเสียเงี้ยความดันมันก็ขึ้นมันก็ลงตามกับว่าอารมณ์ของเราด้วยเช่นกันนะครับแล้วเขาว่าผู้ที่รู้ตัวว่าความดันสูงอยู่แล้วเนี่ยและรักษาตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะเป็นผู้ที่ปลอดภัยที่สุดเพราะว่าบางทีเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าความดันเราสูงแล้วบางทีเราอาจจะเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องครอบครัวหรือเครียดเรื่องต่างๆบางทีอาจจะทำให้เส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกได้นะครับเขาบอกว่าความดันของคุณอรัญญาเนี่ยตอนแรกคือ220 โอ้โห
อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม โอ้โหสูงมาก
คือปกติคนเรา120 130สูง
ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะ
ระดับหนึ่งเขาบอกว่าต่อมาก็ลดลงเหลือ140 80นั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกตัวดีตลอดเวลาจากการวินิจฉัยของแพทย์เนี่ยเลือดขนาด2เซนติเมตรเนี่ยสามารถจะ
ค่ะ
ละลายเล็กลงไปเองได้แต่เขาบอกว่า
อืม
มันก็ไม่ได้ละลายง่ายเหมือนกับน้ำแข็งละลายในน้ำไม่ใช่ขนาดนั้นเขาว่าก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงแต่ส่วนเรื่องการผ่าตัดเนี่ยเขาว่าไม่ต้องผ่าตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับส่วนการฟื้นคืนของกล้ามเนื้อเนี่ยต้องใช้วิธีการกายภาพบำบัดซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งคาดว่าการเดินเหินไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับหลายๆคนถามว่าแล้วต้องบำบัดนานแค่ไหนนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่สามารถบอกได้ขึ้นอยู่กับไอ้ลิ่มเลือด2เซนติเมตรเนี่ยว่าลิ่มเลือด2เซนติเมตรเนี่ยจะละลายเร็วแค่ไหนครับโดยปกติเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์
อืม
หรือง่ายๆประมาณ1เดือนไม่น่าเกิน 1เดือนเพราะว่าถ้าบางคนลิ่มเลือดเยอะ
อืม อืม
นี่คุณอนัญญาเนี่ยลิ่มเลือดแค่2เซนนะ
ใช
ประมาณเกือบ1เดือนถึงจะหาย
่ โอ้โห
นะและที่สำคัญเขาบอกว่าเรื่องอายุเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญเพราะคุณอารยาก็อายุเยอะแล้วใช่ไหมครับกล้ามเนื้ออาจจะแต่ก็เขาบอกว่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งไม่น่ายากละเรื่องของอายุเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่ค่อนข้างที่จะฟื้นช้ากว่าคนที่มีอายุน้อยเช่นกันนะครับนะแล้วก็หลายๆคนถามว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาโชคดีมากนะที่ตอนที่เขาเป็นเนี่ยบอกว่าเขาพูดคุยกับผู้จัดต่างๆคุยกันปกติแล้วบอกว่าเขาจะเอื้อมไปหยิบของหยิบไม่ได้
ก็มีผลเหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือเขาบอกว่าสัญญาณอย่างแรกคือหยิบไม่ได้
เริ่มรู้สึกว่ากล้ามเนื้อแขนขาหรือว่าบางส่วนเนี่ยใช้งานได้ไม่ปกติเหมือนเดิม
ใช่ ถูกต้องครับทั้งที่ในวงสนทนาเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็พูดเรื่องเฮฮา
อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องเครียดหรือเรื่องอะไรที่แบบฟังแล้วแบบเฮ้ยเครียดอะไรเขาบอกเป็นเรื่องคุยเฮฮาเรื่องผู้จัดการคุยกัน
ค่ะ อืม
ปกติไปแล้วก็เหมือนกับว่าหยิบแล้วไม่ได้เสร็จปุ๊บ คุณเศรษฐาเนี่ย
อืมสามี
ก็เหมือนกับว่า ส่งโรงพยาบาลดีกว่าและที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการส่งถึงโรงพยาบาลใช้เวลาแค่ 20 นาทีคุณอรัญญาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่มีอาการอะไรเลยนะแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงมากนะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
อืม ใช่
ไม่ต้องกินยา
คือเราดูก็ยังสวยเหมือนเดิมนะยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างบางทีเนี่ยเห็นไปออกรายการทั้งครอบครัวเนี่ยก็ยังดูแบบว่ายิ้มสดใสอ่ะ
ใช่ คือทุกอย่างปกติดีมากนะครับก็ตอนนี้ก็
อืม
ที่ตอนนี้เขาบอกเขาก็ไม่ได้เครียดอะไรมากนะก็คุยกันเรื่องปกติทั่วไปแต่มองว่าตอนนี้ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะทำการกายภาพบำบัด
อืม
วันนี้เราก็เลยเอาถึงโรคนี้มาพูดกันเดี๋ยวว่าไอ้โรคไอ้เส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยมันคืออะไรนั่นเองนะครับ
ใช่ ค่ะหลายๆคนจะได้รู้นะคะเราจะได้ไปสังเกตอาการตัวเองนะคะจะได้รู้จักวิธีป้องกันนะคะจะได้ไม่เป็นโรคนี้นะคะ
ถูกต้องครับโรคเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยเขาบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอย่างเช่นเจ้ากอแก้วประกายกาวินณเชียงใหม่
ค่ะ
คุณลินดาค้าทันเจริญนะครับรวมไปถึงคุณศรีหนุ่มเชิญยิ้ม
อืม ใช
นะแต่ละคน่ที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงได้เสียชีวิตไปนะครับโรคหลอดเลือดในสมองแตกคืออาการที่หลอดเลือดในสมองฉีกขาดนั่นเองครับจึงทำให้
เดี๋ยวเราบอกกันนะแต่ว่าคุณสีหนุ่มยังไม่ได้เสีย
ทำไม ใช่
เออคุณสีหนุ่มยังมีชีวิตอยู่นะคะแต่ว่าอาการตอนนี้ก็เหมือนเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแต่อีกสองท่านแรกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเออ
ถูกต้องครับ <laughs> ใช่ ใช่ครับตอนนี้แต่ตอนนี้คุณศรีหนุ่มอาการดีขึ้นแล้วนั่นเองนะครับรวมไปถึงนี่เลยอาการที่หลอดเลือดในสมองฉีกขาดเนี่ยเขาบอกว่าจึงทำให้เลือดออกในสมองเนี่ยซึ่ง
อืม ค่ะ
ส่งผลทำให้เสียชีวิตได้เช่นกันสาเหตุจากความภาวะความดันโลหิตสูงนั่นเองนะครับเป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะพบบ่อยมากที่ทำให้เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับโรคที่พบบ่อยที่สุดของโรคทางระบบประสาทนั่นเองไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มอาชีพใดก็ตามนะครับล้วนมีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์หรือเป็นอัมพาตนะครับจากโรคหลอดเลือดสมองแตกได้เช่นกันนะครับเพราะว่าโรคหลอดเลือดสมองแตกเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันแบ่งได้เป็นนะมันแบ่งได้เป็น 2ระบบด้วยกันนะครับคือหลอดเลือดแตกในเนื้อสมอง
อืม อือหือคือแยกมาให้เห็นกันชัดๆเลยนะ
ถูกต้องครับก็คือมีอาการผิดปกตินะครับทางระบบประสาทขึ้นมาทันทีทันใดนะครับเนื่องจากเลือดที่ออกเนี่ยจะไปกดที่เนื้อสมอง
อืม
แล้วหลังทำให้สมองเนี่ยทำงานผิดปกตินั่นเองนะครับก็หลังจากนั้นก็จะเกิดความดันในโพรงกะโหลกศีรษะนะครับเพิ่มขึ้นนะผู้ป่วยเขาบอกว่ามักจะเป็นแบบว่าปวดศีรษะอย่างรุนแรงแบบทนไม่ไหวนะครับคลื่นไส้อาเจียนนะครับเพราะว่าถ้ามีเลือดออกเป็นจำนวนมากหรือเลือดออกในก้านสมองเยอะๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ผู้ป่วยอาจหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้ในทันทีทันใดเลยเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคเนื้อเลือดแตกในเนื้อสมองเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายมาก
อืม อันตรายมากกว่า
เพราะว่าเรามันมองไม่เห็นไงว่ามันอยู่ในสมองอ่ะ
ใช่
แล้วอีกอันนึงคือหลอดเลือดแตกในชั้นเยื่อหุ้มสมอง
อือหืออันนี้ก็เหมือนกับว่าลึกเข้าไปอีก
ก็ ลึกเข้าไปอีกสาเหตุมักเกิดจากการโป่งพองของหลอดเลือดสมองบริเวณฐานกะโหลกศีรษะนั่นเองครับเขาบอกว่าเมื่อเลือดออกในทันทีทันใดผู้ป่วยมักมีอาการปวดรุนแรงอีกเช่นกันนะครับอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วบางคนอาจจะหมดสติหรือเสียชีวิตได้ตั้งแต่ระยะแรกๆเลยทีเดียว
โอ้โหน่ากลัวมาก
เขาบอกว่าจึงจำเป็นต้องรักษาด่วนเลยนะครับแล้วเขาบอกจากสถิติเนี่ยเขาบอกในปี 2550 เนี่ยพบว่ามีคนไทยไม่ต่ำกว่า 13 ล้านคน
เป็นโรคนี้
เสี่ยงพิการจากหลอดเลือดสมองแตกหรือตีบหรือตันแล้วก็มีผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยปีละประมาณ
ค่ะ
1.5 แสนคน ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับบอกปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญนะทำให้
ใช่
ที่สำคัญเลยเขาบอกว่าการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
เช่นการทำงานหนักละเลยการออกกำลังกายนะครับรวมไปถึงการบริโภคแต่สิ่งที่ไร้ประโยชน์อย่างเช่น
อืม
เขาบอกว่าความอ้วนนี่
มีผลเลยนะ
มีผลค่อนข้างเยอะมากๆนะครับความเครียดการสูบบุหรี่
ค่ะ
การดื่มสุรานะการใช้ชีวิตแบบเร่งรีบคือแบบว่าชีวิตแบบว่า
อืม คือไม่อยากจะพูดเลยว่าที่พูดมาทุกอย่างเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นหมดเลยนะ
น่าจะ ใช่ไหมเขาบอกว่าอย่างเช่น
ในชีวิตประจำวัน
บางส่วนหนึ่งมาจากโรคประจำตัวโรคโลหิต ความดันโลหิตสูงนะครับโรคมาถึงโรคเบาหวานโรคหัวใจก็จะสามารถส่งผลทำให้เกิดอาการโรคนี้ได้แต่เขาว่าล้วนเนี่ยที่เราพูดมาเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมได้
อืม ค่ะ อืม
มันอยู่ที่ตัวเราแล้วว่าจะปล่อยปละละเลยหรือว่าค่อยๆสะสมไปโดยไม่รู้ตัวบางทีถ้าเรากินเหล้าหรือสูบบุหรี่เนี่ยถ้าเราไม่เป็นไรมันก็โชคดีไปแต่ถ้าสม่มติว่ามันเป็นขึ้นมาล่ะ
ใช นะก็อาจจะแบบว่าเป็นหนักไปเลยโดยพบกับโรคต่างๆตามมาหลากหลายโรคเลยก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าถ้าสุขภาพเราแย่ทีเนี่ย
บอก ใช่คือ ครับ ครับ
ก็จะมีหลายๆโรคเลยนะที่แบบว่ามารุมเร้า
คือบางคนคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราเป็นเงี้ยเฮ้ยสู้ไม่ดูดบุหรี่ดีกว่า
อืม
สู้ผมว่าคิดตอนที่ ก่อนเป็นดีกว่าไหมบอกว่าเฮ้ยไม่ดูดดีกว่า
ใช่ ไม่ใช่พอเป็นแล้วแบบรู้อย่างนี้เออ
บางคนบอกเอ้ยถ้าดูดบุหรี่แล้วได้ตังค์โอเคดิดูกินเบียร์แล้วได้ตังค์โอเคนี่เสียตังค์ด้วย
ใช่ไหม อันนี้คือทำไปแล้วเสียตังค์ซื้อด้วยแถมสุขภาพเราเสียด้วย
สำคัญอาจจะมีว่าความเสี่ยงไงว่าถ้าคุณโชคดีก็ไม่เป็นแต่ถ้าคุณโชคร้ายอาจจะเป็นได้แต่เขาบอกว่านอกจากนั้นครับนอกจากปัจจัยเสี่ยงที่สามารถควบคุมได้แล้วมันก็จะมีปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถควบคุมได้
อืม ค่ะ อืม
อย่างแรกเลยคือเชื้อชาติครับอายุที่สูงวัยรวมไปถึงพันธุกรรม
อืม
สำคัญมากบางคน
ใช่
พ่อคุณเป็นแม่คุณเป็น
อันนี้ก็ถือได้ว่ามีความเสี่ยงนะคะก็อาจจะต้องบอกว่า
เรียบร้อยเลย มีความเสี่ยงเยอะ
ดูแลตัวเองนะแต่ว่า
ครับ
ก็คือเหมือนก็มีเปอร์เซ็นต์มากกว่าคนอื่นที่จะเป็นโรคนี้แต่ถ้าคุณดูแลสุขภาพตัวเองดีนะอา
อืม อืม
จจะบอกว่า ไม่เป็นก็ได้คือก็ไม่มีใครทราบได้อืม
ใช่ครับแล้วเขาบอกว่าที่สำคัญเนี่ยอาการเริ่มต้นของมันเนี่ยจะมาว่าแขนขาอ่อนแรงหรือว่า
อืม
อาจจะเป็นซีกใดซีกหนึ่งของร่างกายนะครับโอ้บางคนบอกว่าอาจจะมีหน้าเบี้ยวบ้างปากเบี้ยวบ้างนะครับรวมไปถึงอาจจะมีอาการชาการเห็นภาพซ้อนบางคนแบบว่าตาไงตาเห็นภาพซ้อนหรือมองเห็นข้างใดข้างหนึ่ง
ค่ะ
หรืออาจจะมองเห็นแค่ครึ่งหนึ่งของตาแต่ละข้างเอาง่ายว่าการมองถ้าเรามองรู้สึกแบบเฮ้ย
อืม เริ่มไม่ชัดนะเริ่มแบบเหมือนพร่ามัวหรือมีภาพซ้อน
มีเหมือนกันญาติผมเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
อืม
คือบอกว่าเขามองเห็นคนแค่ครึ่งเดียวแต่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะ
อืม จริง
จริง
คือเห็นแค่ครึ่งเดียวเลย
ๆใช่ใช่เหมือนว่าเขาเป็นเส้นเลือดในสมองเหมือนกัน
โอ้ย
น่ากลัวมากคือตอนนั้นผมก็คิดเอ้า
น่ากลัว
คือเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยทำไมเขาถึงมองเห็นแค่เหมือนกับว่าเขาขับรถชนบ่อย อะไรประมาณนั้นแล้วก็สุดท้ายก็เสียชีวิตไปก็เพราะเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตกมันก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเครียดอะไรนะก็งงเหมือนกันอ่ะก็เขาบอกว่าบางทีบางคนอย่างเช่นปวดศีรษะอย่างรุนแรงเฉียบพลันโดยที่ไม่มีสาเหตุ
อ๋อ ค่ะ นะ
อ่ะคนเราก็ต้องคิดแล้วว่าเป็นเพราะอะไรรวมไปถึงการอาจจะมีการพูดอย่างเช่นนะพูดซึมๆไป
อืม อืม
รวมไปถึงอยู่ดีๆคนเราหมดสติไปนะครับแล้วก็มีอาการชักผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีอาการในหลายๆรูปแบบได้แล้วแต่ตำแหน่งของสมองที่มีการขาดเลือด หรือที่มีเลือดออกในสมองนะครับแล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
เอาเรามาให้ดูเดี๋ยวว่าถ้าคุณมีอาการปวดหัวในตอนเช้าบ้างหรือไม่
อืม
เคยรู้สึกว่าแขนขาไม่มีแรงบ้างหรือไม่เคยรู้สึกตาผ้ามัวบ้างหรือไม่
อืม
นะเขาบอกว่าใครที่มีอาการแบบนี้
ค่ะ
ก็
ก็น่าจะไปตรวจสุขภาพนะคะเพื่อที่จะได้รู้นะคะว่าเรามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนนะคะที่จะเป็นโรคนี้นะเพราะว่าบางทีเนี่ยอาการเหล่านี้เนี่ยที่ส่งสัญญาณเตือนเราตั้งแต่ต้นๆเนี่ยก็อาจจะช่วยได้เหมือนกันนะเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รู้นะคะว่าเอ๊ะทำไมเราเริ่มเหมือนมีอาการปวดหัวจากที่ไม่เคยปวดมาก่อนหรือว่าเริ่มมือแขนขาชา
ระวังไว้ ครับ อืม อืม ครับ เออ ครับ
หยิบจับอะไรไม่ค่อยสะดวกนะคะก็ถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยก็ พึงระวังไว้ดีกว่านะไปพบแพ่ทย์ดีกว่านะคะให้คุณหมอเนี่ยตรวจนะคะจะได้รู้แต่เนิ่นๆค่ะแล้วก็จะได้รักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ
ใช อย่างที่บอกไปคนไทยบางทีชอบแบบว่าเฮ้ยรอทีเดียวดีกว่า
ไม่เป็นหรอกเดี๋ยวก็หาย
ผมว่าถ้ารอไปตั้งแต่แรกๆนะโอกาสรอดชีวิตน่าจะเยอะมากแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตด้วยได้อย่างเป็นปกติก็ดีเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะก็วันนี้นะคะก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้สาระความรู้ดีๆนะคะจากการที่เรานำมาฝากนะไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับในช่วงแรกนะคะหรือว่าการนำโรคต่างๆเนี่ยมาพูดคุยให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะก็จะได้มี
ครับ ถูกต้องครับ
เสริมความรู้กันไปนะคะแล้วก็ป้องกันตัวกันไปนะคะคุณผู้ชมจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของเต้ยและก็ออนนะคะก็หมดลงแล้วค่ะพรุ่งนี้นะคะรายการสายด่วนสุขภาพนะคะจะมีอะไรมานำเสนอกันบ้างคุณผู้ชมต้องติดตามนะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
วันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ